สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องที่มีคนสอบถามมาเป็นจำนวนมากนะคะว่า กรณีที่คู่สมรสเนี่ยจดทะเบียนสมรสกันแล้วก็ทิ้งร้างกันมานานแล้วเนี่ย แล้วไม่ได้ติดต่อกันมานานจะยังสามารถที่จะฟ้องหย่าได้อยู่ไหมวันนี้นะคะ เราอยู่กับทนายความจิรพรทองฟ้องค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะวันนี้ทนายความจิรพรทองฟ้องจะมาให้ความรู้เราเกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะ เข้าคำถามแรกเลยค่ะ กรณีที่ ทิ้งร้างกันไปนานหรือว่าเลิกลากันไปนานแล้วอะค่ะแล้วคู่สมรสเนี่ยเป็นชาวต่างชาติแล้วก็ไม่ได้อยู่ประเทศไทยจะยังสามารถที่จะฟ้องร้องกันได้ไหมคะ
ค่ะ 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 ในกรณีที่คู่สมรสเป็นชาวต่างชาติแล้วก็ไม่ได้อยู่ที่เมืองไทยนะคะ คือเขาอยู่อาจจะเลิกลากันไปแล้วก็ย้ายกลับภูมิลำเนาที่ต่างประเทศไปแล้วนะคะ ก็เราสามารถถ้าเกิดว่าเอ่อทางคู่ความที่เป็นคนไทยหรือว่าเป็นชาวต่างชาติที่อยู่ประเทศไทยเนี่ย ก็สามารถที่จะยื่นฟ้องเอ่อคู่สมรส ฝ่ายที่อยู่ต่างประเทศได้ โดยที่ทนายความเนี่ยก็คือจะสามารถส่งคำฟ้องแล้วก็ส่งหมายเรียกเนี่ยไปยังที่อยู่ของชาวต่างชาติในต่างประเทศได้ คืออันนี้จะเป็นกระบวนการตามกฎหมายไทยอยู่แล้วอะค่ะ แต่ว่าในกรณีเนี้ยเนี่ยก็คือว่าเราจะต้องทราบว่าชาวต่างชาติเนี้ยมีที่อยู่ที่แน่นอนอยู่ที่ต่างประเทศอยู่ที่ไหนอะค่ะ
ค่ะก็คือกรณีแรกแบบที่ทราบที่อยู่ยังสามารถที่จะฟ้องหย่าได้แล้วกรณีต่อไปค่ะถ้าทิ้งร้างกันไปนานไม่ติดต่อกันเลยแล้วก็ไม่ทราบเลยค่ะว่าอยู่ที่อยู่ที่ไหนจะยังสามารถฟ้องได้อยู่ไหมคะ
ค่ะ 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 ก็ขออนุบายอธิบายแบ่งเป็นสองกรณีนะคะ ก็คือกรณีแรกเนี่ยถ้าเกิดว่าเขาไม่เคยมีที่อยู่ที่เมืองไทยเลย คือเป็นต่างชาติที่แค่มาท่องเที่ยวหรือว่าแค่เข้ามาเป็นครั้งคราวไม่มีหน้าที่การงานไม่เคยทำงานหรือว่าไม่ไม่ได้มีเอ่อครอบครัวอยู่ที่ไทย ไม่เคยมีข้อมูลว่ามีภูมิลำเนาอยู่ที่ไทยเนี่ยเราสามารถที่จะเขียนในคำฟ้องในการอธิบายว่าเราไม่ทราบว่าเขาอยู่ที่ไหนแล้วก็ขอให้ศาลเนี่ย ประกาศหนังสือพิมพ์หรือว่าประกาศที่สถานทูตในการ ยื่นคำฟ้องหรือเพื่อเพื่อประกาศให้เขาทราบว่าเราได้มีการยื่นคำฟ้องที่ศาลไทยแล้วนะคะแล้วก็เพื่อให้เขาอะถ้าเขาทราบเนี่ยเขาก็จะสามารถใช้สิทธิ์มาต่อสู้คดีที่ศาลไทยได้ส่วนกรณีที่สองเนี่ยก็คือเอ่อเขาอาจจะเคยมีที่อยู่ที่เมืองไทยแต่ปัจจุบันนี้เราไม่ทราบว่าเขามีที่อยู่อยู่ที่ไหนเอ่อ คือทนายความเนี่ยก่อนที่จะฟ้องคดีเนี่ยก็คือสามารถที่จะ ได้ข้อมูลจากหน่วยงานราชการที่เกี่ยวข้องเพื่อที่จะขอสอบถามข้อมูลนี้ มาก่อนว่าเขามีที่อยู่ที่ไหนเพื่อที่เราจะได้ส่งคำฟ้องเนี่ยไปทางที่อยู่ในเมืองไทยได้นะคะเพราะว่าอันนี้มันเป็นเรื่องปกติที่ทนายความจะทำเพราะโดยปกติแล้วเนี่ยทางตัวดิฉันเองก็สามารถที่จะได้ข้อมูลนี้ มาจากหน่วยงานราชการที่เกี่ยวข้องนะคะอย่างเช่นตัวอย่างขอข้อมูลไป จาก สำนักงานตรวจคนเข้าเมือง แต่ในเบื้องต้นเนี่ยทางสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองเนี่ยปฏิเสธที่จะให้ข้อมูล แต่ว่าดิฉันก็ใช้สิทธิอุทธรณ์เพื่อที่จะให้คณะกรรมการวินิจฉัย จาก คณะกรรมการวินิจฉัยการเปิดเผยข้อมูลข่าวสารของราชการนะคะ เขาก็มีมติออกมาว่าข้อมูลที่ดิฉันขอไปเนี่ยเป็นข้อมูลที่สามารถที่จะ เข้าถึงได้แล้วก็ที่จะทราบได้นะคะ อันนี้ก็คือมันเป็นเรื่องปกติของ ของการ ดำเนินคดีเกี่ยวกับ ขอทราบที่อยู่เพื่อที่จะฟ้องคดีหย่าในประเทศไทยอะค่ะ
อืมก็คือจะต้องมีการติดต่อหน่วยงานที่มีข้อมูลตรงนี้
ค่ะ
เพื่อให้เราทราบกรณีที่เราคิดว่าเขาอยู่ในประเทศไทยอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ก็คือก่อน วิธีนี้ก็คือเป็นกระบวนการก่อนที่เราจะยื่นคำฟ้อง
อืม
โดยที่ไม่ต้องเป็นการวิธีไม่ได้ไม่ใช่วิธีที่เป็นการส่งหมายเรียก แต่ว่าเป็นวิธีการที่เราสามารถที่จะเข้าถึงข้อมูลได้ก่อนที่เราจะยื่นฟ้องค่ะ
ค่ะแล้วอย่างกรณีสุดท้ายค่ะถ้าเอ่อแต่งงาน กับคู่สมรสที่เป็นคนไทยแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยเขาย้ายถิ่นที่อยู่หรือว่าไปอยู่ที่ต่างประเทศแล้วจะยังสามารถฟ้องเขาได้อยู่ไหมคะ
อืมกรณีถ้าเป็นคนบุคคลสัญชาติไทยเนี่ยก็จะง่ายขึ้นหน่อย เพราะว่าเขาเอ่อจะมีถ้าถ้ากรณีที่เขาไม่ได้สละสัญชาติ ซึ่งปกติแล้วคนไทยก็จะไม่ค่อยสละสัญชาติกันสักเท่าไหร่ก็แค่ไปมี resident หรือว่าไปได้สัญชาติเอ่อที่ต่างประเทศแต่ว่าไม่ได้สละสัญชาติไทย ซึ่งเขาเนี่ยก็จะมีที่อยู่ตามทะเบียนบ้าน ซึ่งเป็นที่อยู่เอ่อ เป็นที่อยู่อย่างทางการนะคะที่เราสามารถที่จะส่งหมายเรียกหรือว่าสำเนาคำฟ้องไปให้กับตัวของ คู่สมรสที่เราจะจะฟ้องหย่าได้ ซึ่งเอ่อเราสามารถที่จะ เอ่อส่งไปตามที่อยู่ตามทะเบียนราษฎร์โดยปกติทั่วไปค่ะ
อืม
ก็ถือว่าเป็นการส่งโดยชอบด้วยกฎหมาย
ค่ะเป็นประโยชน์มากๆเลยนะคะแต่ว่ายังไงซะแต่ละกรณีของแต่ละบุคคลเนี่ยก็จะไม่เหมือนกัน
ค่ะ
ค่ะก็จะต้องปรึกษากับทนายความที่มีความเชี่ยวชาญเกี่ยวกับเรื่องเกี่ยวกับระหว่างประเทศหรือด้านนี้โดยเฉพาะเป็นรายกรณีไปอะนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ยังไงวันนี้นะคะก็ต้องขอลาทุกคนไปก่อนนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ